โอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ บางบัวทองโดยผมชันชัยนะครับวันนี้ก็บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับอากาศก็กำลังดี แสงแดดก็พอดีพอดีนะครับแล้วก็ รถก็สวยๆเกินพอดีนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสแนะนำนะครับ รถบรรทุก ติดเครนอีกสักหนึ่งคันนะครับโดยวันนี้นะครับขอ นำเสนอเกี่ยวกับรถเครนรถคันนี้ เป็นยี่ห้อฮีโน่นะครับปีที่จดทะเบียนก็คือปี 2556 นะครับ รุ่นของรถก็คือ XZU 650R ก็คือ เป็นรถหัวเล็กนะครับแต่ความยาวของกระบะอยู่ที่4เมตร30นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์อยู่ที่ 150 แรงม้านะครับสำหรับรถไซส์มินิแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมในส่วนหนึ่งของฮีโน่นะครับที่ กำลังค่อนข้างที่จะดีและก็ประทับใจผู้ที่ใช้งานหลายๆท่านนะครับเป็นคนเล่าสู่ผมฟังว่ารถตัวนี้ตัวเล็กแต่แรงมันดีแล้วก็กำลังมันสูงแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถรุ่นนี้เพลาหลังของเขาเนี่ยจะเป็นรุ่นเพลาใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กับการที่จะบุกลุยในหน้างานในการทำงานเนี่ยผมบอกว่ารถตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะครับผมจึงตัดสินใจ เปลี่ยนสภาพรถคันนี้จากของเดิมเขาเป็นตู้บรรทุกผมเปลี่ยนเป็น เครนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้จุดเด่นของเขามีอะไรบ้างนะครับรถคันนี้ ของเดิมของเขาเนี่ยเขาจะวิ่งเป็นตู้แห้งแล้วก็วิ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของน้ำผึ้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ไม่ใช่รถที่ใช้งานหนักนะครับเป็นรถที่ใช้งานเบาๆแต่ สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือรถคันนี้ หัวทั้งหัวไม่เคยทำสีเลยนะครับไม่ว่าทั้งนอกทั้งในไม่เคยทำสีเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าสภาพของรถยนต์คันนี้สภาพเป็นอย่างไรเห็นไหมครับ ภายในยังสวยมากนะฮะแผ่นหลังคาผมจอดตากแดดอาจจะตกท้องช้างนะครับแล้วก็พลาสติกบังแดดก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังไม่เคยถูกแกะออกมาแล้วก็ ระบบแอร์วิทยุเทปทุกอย่างมีครบหมดแล้วก็ รถคันนี้ แจ้งลูกค้าไปนิดหนึ่งนะครับไมล์วิ่งแค่ 230,000 โลเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อย ยางเรเดียนทั้งหมด 6 เส้นเลยนะครับเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับที่ฮีโน่เขานิยมกันนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทุกอย่างแผงประตูสวยนะครับเครื่องยนต์ดีนะครับวันนี้ รถคันนี้ผมนำมาทำเป็นรถเครนเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องขอพูดคุยเรื่องเครนนิดนึงนะครับที่มาของเครนตัวนี้เนี่ยคือ เครนตัวนี้เนี่ยมาจากญี่ปุ่นนะครับก็คือลงเรือมาเลยลงเรือมาพอมาถึงเมืองไทยผมก็ไปซื้อกับเพื่อนผมมานะครับแล้วก็ไปให้เพื่อน ของผมเนี่ยไปเช็คความเรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเครนตัวนี้เนี่ยก่อนที่จะนำขึ้นติดตั้งแล้วก็หลังจากนำติดตั้งเสร็จเนี่ยผมเช็คระบบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์สลิงทุกอย่างสลิงทั้งเส้นนะครับแล้วก็ตะขอพับแล้วก็ กลุ่ม คันโยก control ของเครนทั้งหมดนะครับผมจัดการติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ ซีลต่างๆที่เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครนนะครับผมค่อนข้างที่จะซีเรียสไม่ว่าจะเป็นซีลบูม ซีลบูมซีล โช้คนะครับว่ามีตรงไหนรั่วไหมกล่องหัวใจ มีซีลตรงไหนในกล่องหัวใจรั่วไหมสายไฮดรอลิกมีตรงไหนที่ไม่ดีไหมนะครับ ตรงไหนที่ไม่ดีเนี่ยผมจัดการเปลี่ยนจัดการเช็คให้หมดเลยนะครับบูมเนี่ยก่อนที่ผมจะปล่อยพร้อมขายเนี่ยผมจะลองแทงบูมออกไปให้สุดแล้วก็ยอมลองยกของแล้วก็ตั้งไว้ พอตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บูมเนี่ยตกไหมถ้าบูมตกเนี่ยผมไม่ให้ผ่านนะครับก็คือบูมทุกอย่างต้องตั้งอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะมีของอยู่หรือไม่มีของก็ตามนี่คือมาตรฐานที่ผมตั้งใจไว้นะครับเครนตัวนี้เป็นทาดาโน่รุ่น ZR 234 R 233นะครับ2.3 ตันแล้วก็ 3 ท่อนนะฮะ นี่คือ ลักษณะของเครนตัวนี้นะครับเครนตัวนี้ผมก็ทำสีใหม่ในมาตรฐานของดีมมอเตอร์สติ๊กเกอร์ก็ทำใหม่ติดใหม่พร้อมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเครนตัวนี้ 2.3 ตันเนี่ยตัวนี้เหมาะกับการที่ใช้งานในกลุ่มงานที่ยกไม่หนักนะครับงานจัดสวนงานร้านวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้จะเป็นงาน ยกเข็มไมโครพายอะไรพวกนี้งานเบาๆนะครับก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเรียบร้อยสำหรับเครนนะครับแล้วก็ มาถึงตัวรถบ้างกระบะบรรทุกนะครับกระบะบรรทุกลูกนี้ผมก็ต่อใหม่นะครับ ในแบบฉบับของผมก็คือการมอเตอร์ไซค์ทุกคันนะครับถ้าต่อใหม่เนี่ยผมจะให้ ติดตั้งแบบถอดได้นะครับเพราะว่ามันมีผลกับ ลูกค้าเวลาวันหนึ่งเขาอยากจะล้างคัสซีเนี่ยเขาสามารถที่จะถอดกันมอเตอร์ไซค์ออกนะครับแล้วก็ล้างโดยที่ไม่ติดขัดอะไรแล้วก็แผงข้างเนี่ยผมก็ใช้40 เซนเท่านั้นนะฮะแล้วก็ใช้แบบลอนตะเกียบนะครับก็คือลอนตะเกียบเนี่ยข้อดีของเขาก็คือแข็งพับเป็นลอนเหมือนสังกะสีเหมือนเมทัลชีตนะครับมันจะแข็งด้วยตัวของมันเองแล้วก็ ถ้าไม่ใช้ลอนตะเกียบเนี่ยก็จะใช้แนวเป็นลูกตั้งพอเป็นลูกตั้งปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราไปใช้งานปุ๊บเนี่ยเราต้องเชื่อมให้ติดกันกับแผงเพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมเหล็กเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือเกิดสนิมจากเนื้อในทำให้อายุการใช้งานของแผงข้างของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นลงผมก็เลยไม่โอเคนะครับผมขอเป็นลอนตะเกียบแบบนี้แล้วก็แผงข้าง40 เซนแล้วก็ ด้านท้ายนะครับก็ ติดตั้งไฟ LED ให้กับลูกค้า อย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีเพ้นลายให้ดูน่ารักน่ารักนิดนึงสำหรับ ลูกค้าที่ชอบแบบมีลายแต่ไม่ได้ลายแบบลกตานะครับลายแบบพอดีพอดีสวยงามนะฮะแล้วก็สภาพยางทุกเส้นก็ยังอยู่ในสภาพดีหมดนะครับก็คือยางก็ยังเป็น Bridgestone นะครับยางอะไรตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับวันที่รถออกยังไงก็ต้องมีนะครับกล่องเก็บเครื่องมือก็มีวางอยู่ตรงนี้นะครับยึดติดอยู่กับ คานคัสซีเทียมนะครับเนี่ยก็คือฝั่งนี้เคนทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ <coughs> ส่วนคันโยกทุกอย่างฝั่งนี้ก็ยังแข็งแรงแน่นปึ๊กเหมือนเดิมแล้วก็ กองไฮดรอลิกอะไรพวกนี้นะครับน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยผมเปลี่ยนหมดนะครับสายยางอะไรพวกนี้ที่มันไม่ดีไม่งามเนี่ยผมจะเช็คทั้งหมดทุกรายการ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งรถทั้งเครนนะครับ หลายๆท่านที่ได้ไปนี่ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูเห็นไหมฮะหัวนี่ก็เดิมๆหมดทุกอย่างสติกเกอร์ยังเดิมทุกจุดนะครับสติกเกอร์นี่ยังมีเรามาดูภายในฝั่งนี้อีกนิดนึงครับน้องเจมส์ครับเห็นไหมครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งานก็เกียร์ฝากก็จะเป็นคันโยกคล้ายๆรถดัมนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ใช้ลมดันเพราะว่าเป็นลมดูดอยู่ในการเบรกเขา ในตัวเบรกเพราะฉะนั้นเนี่ย จะใช้อีกหลักการหนึ่งจะไม่เหมือนเบรกทิฟฟี่นะครับพวกนั้นเขาจะใช้หลักการหนึ่งในการ เปิดปั๊มลมเปิดเกียร์ฝากนะครับเพื่อที่จะปั่นให้เครนทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นยังไงกันบ้าง <coughs> เห็นไหมครับ นี่คือสภาพเครื่องยนต์ของรหัส N04C ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมสูงในส่วนของ รถบรรทุกฮีโน่ในไซส์นี้นะครับไซส์มินิเนี่ยเห็นไหมฮะตะเข็บทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ แผ่นกันร้อนก็ยังอยู่ในสภาพสวยๆนะครับเครื่องยนต์ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับเพราะรถคันนี้วิ่งน้อยช่วงล่างนี้ผมแทบไม่ได้แตะอะไรเขาเลยนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยแต่พวกสลักหูแหนบอะไรพวกนี้ผมเช็คดูหมดแล้วมันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เพราะรถมันก็วิ่งน้อยแต่จาระบีลูกปืนล้อคันนี้รู้สึกว่าผมก็เช็คให้เรียบร้อยเหมือนกันก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าได้รถคันนี้ไปใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่า เอาไปใช้งานแล้วจะเจอปัญหาของช่วงล่างนะครับสำหรับสนนของราคารถคันนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ 930,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 930,000 บาทนะครับสนใจก็ กิ้งก้างเข้ามาที่เบอร์ผมนะครับ 0816577048 แล้วก็ของคุณตุ๊กตา 0898914921 ถ้า ซื้อเงินสดนะครับพรุ่งนี้ก็ยินดีครับรับรถกลับได้เลยแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ <coughs> การรับประกันหลังการขายนะครับของดรีมมอเตอร์ ของเราเนี่ย รับประกันทุกรายการนะครับในรถคันนี้ยกเว้น น้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้งแล้วก็การรับประกันเครนของผมก็คืออุบัติเหตุจากการใช้เครนอันนี้ผมไม่ได้รับประกันทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงการรับประกันเนี่ยมีเวลาให้1 เดือนนะครับหลังจากที่รับรถไปนะครับมีปัญหาใดๆก็ไม่ต้องไปที่ไหนมาที่ผมที่เดียวเลยนะครับแล้วก็ ท่านใดที่มีรถสวยๆนะครับหลังจากที่ดูคลิปผมเสร็จเนี่ยผมก็ไม่ได้แค่ ขายรถอย่างเดียวผมก็มีที่จะซื้อรถอยู่เหมือนกันนะครับรถท่านใดที่มั่นใจในความสวยของรถของท่านนะครับก็ยินดีนะครับกิ้งก้างมาตามเบอร์ที่ผมแจ้งไว้นะฮะถ้ารถไม่สวยผมขอหารเลยนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาทำนะฮะแล้วก็ <coughs> รถคันนี้จอดขายอยู่ที่ Dream Motor บางบัวทองนะครับท่านใดที่ยังไม่รู้จักยังไม่เคยมานะครับก็ พิมพ์เข้าไปใน Google Map นะครับว่า Dream Motor เดี๋ยวGoogle Map ก็จะพาท่านมาถึงรถคันนี้นะครับแล้วก็ <coughs> ท่านใดที่ดู คลิปของ Dream Motor ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ จะได้มีรถ สวยๆรถบรรทุกติดเครนรถบรรทุกหลายๆแบบหลายๆสไตล์มาแบ่งปันแล้วก็มาบอกเล่ากับหลายๆท่านที่ติดตามช่องของ Dream Motor ให้ได้เห็นว่ามีรถอะไรบ้างมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ